ไปซ่อมไฟไปซ่อมไฟ มีใครอยู่แถวนี้ไหม
ออกเข้าไป
โอ้ยอย่านัวนัวกันไหมเนี่ยนัวกันไหมเนี่ยนั่นไง
เฮ้ย
นั่นไงมีคนนัว เป็นไงโอ้ยนี่คือนี่ผมจะนี่เลยเนี่ยมาเล่นเกมนี้กับเกมดักห่านหรืออะไรสักอย่างช่างมันเถอะอ่านไม่ออก <laughs> ก็นั่นแหละครับก็วันนี้จะมาเปลี่ยนเสียงตัวเองไปอ่อยเหยื่อกันไปวันนี้ไปอ่อยเหยื่อเอาจริงนะผมเล่นเกมนี้ไม่รู้กี่ตาแต่ก็น้อยแบบน้อยมาก ไม่เกิน10มั้งไม่เกิน5ไม่เกิน6แต่ก็จะพยายามเล่นเต็มที่นะฮะเพราะว่าผมก็อมองอัดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกไปจอยกับคนอื่นก็แล้วกันหรือไม่อาจจะสร้างห้องเองก็มาเดี๋ยวลองดูไป ไอเล่นสักทีเว้ยปะโถเอ้ยหาห้องตั้งนานมาได้กับคนที่มี private
ไม่ไปไม่ไป ลงมาต้องอยู่กับเรา ห้ามไป
อุ้ย
ใช่ห้ามไปไหนห้ามไปไหน
โอเค
มาแล้วจ้า
อีกหนึ่งเกมไปแล้วล่ะ
ไปแล้วเข้าไปกันแล้วเหรอเดี๋ยว
ใครฆ่าโลมาคนแรกจะตามฆ่าให้หมดเลย
อุ้ยทำไมโหดจังอ่ะ
ฝากแก้แค้นด้วยนะทุกคน
เฮ้ย สีขาวเป็น
โอ้ยใจเย็น
ไหนไหนมามาปาดเลยปาดเลย
ใจเย็นก่อน
กดเลยกดเลยกดเลย
โอเค กดแล้วนะกดแล้วนะกดเลยกดเลย
ไปเลยคุณโลมา ไปได้เล่นสักทีปะโถเอ้ยในที่สุดก็ได้เล่น อ๋อ Bird Watcher มองดูทะลุกำแพงได้นะจ๊ะแต่วิสัยทัศน์จำกัด ต้องอย่างนี้แซ่ ไปกันก่อน โอ้คุณโลมา
เฮ้ยสวัสดี
วะเนี่ย
เฮ้ยมีเขาคุยกับเราวะได้คุยสักที ไปเล่นกับคนอื่นเขาไม่มีใครคุยกับเราเลย เฮ้ยต้องมาห้อง private อ่ะถึงจะมีคนคุยเฮ้ยโอ้ย แย่ quest ที่นี่มี quest 2ที่เลยเหรอ อันนี้เจ็บปลัก quest อะไร เราเปิดเครื่อง เอาล่อเหรออ๋อ เอางงสิ นี่ อ๋อเฮ้ยหมุนหมุนหมุน หมุนหมุนโอเค อ่ะ แย่ ก็ทำอะไรต่อหยิบบัตรประจำตัวด่านนี้ไม่เคยเล่นนะครับ ตอบผมที สวัสดี
คนฆ่าเรา
สวัสดีจ้า
อีเป็นช่างคุณ
โอเคครับโอเค
ใส่บัตร ฟักไข่เหรอฟักไข่ฟักไก่ ฟักไข่ ไอ้ฟักใครเอาตัวผู้ตัวเมียเนี่ย เอาตัวเมียเหรอ เอาตัวเมียแน่เลยฟักไข่ ปิดใช่ไหม เอารอ ก็เหรอ อ๋อรอนับถอยหลังโอเค นับถอยหลัง3 2 1 yes sir เปิด What ที่ผายโอ้ไม่เห็นด้วย จอมัน ไอ้ ตกใจ เกิดอะไรขึ้นโอ้ยตายสองเลยเหรอ
อุ้ย
ไม่นะ
ที่แท
โอ้โห้ตายสองเลย
คนนั้นก็คือ
ไม่นะ
คุณใช่ไหม
อย่างดังเลย
เดี๋ยว
สีดำเป็น
อยากถามหน่อยถ้าเกิดมันมีรูปเป็ดและมีเขาอยู่ข้างบนนะเวลาเรากดเราเป็นนักสืบอะ
แปลว่ามันฆ่า
ก็เขาเป็นคนฆ่าครับ
คนไหนว่ามันเลย
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
คนร้ายก็คื
มีข่าวมีคนเดียวเลยอะ
ก็คือ
อผ้าพันคอสีดำไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
โอ้โห
มันคอสีแดง
เฮ้ย
เอาเดี๋
สีขาวหรือเปล่า
ยวนะโอ้ยกดผิดไปกดสีขาวเฉย
ผ้าพันคอสีดำผู้หญิง
ขาวเหรอ ผู้หญิงเหรอ
มีต้อง
เสียงดัง
สองผ้าพันคอดำ
เอาทำไมทำคุณโลมาคุณโลมาจะอยู่แค่ตาเดียวทุกคนอย่าทำ
นั่นไงเขาเอ่ยชื่อผมไม่ได้พูดนะเขาเอ่ยชื่อเองนะผมไม่ได้พูด
โอ้ยคุณเจมส์เดี๋ยวหนีไมค์คุณหน่อยดี
เสียงดังมากเสียง
เฮ้ย
กว่าไม่ไหวไหม
ดัง
ไม่เจ็บไม่โคตรดังเลย
เสียงดัง
เบาเหลือห้า
เพราะฉะนั้นคนร้ายก็คือ
คุณใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ผ้าพันคอสีดำ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่นะ
เอา
เฮ้ย
คุณโลมา
ไปแล้วโชคดี
มีนักสืบมันดีอย่างนี้ใช่ไหม
คุณลงมาก็กลับมาเล่นด้วยกัน
เสียงโคตรดังเลยสีอะไรครับเนี่ย
แค่เสียงหลักอ่ะ ใครได้ยินปะวะ โอเค สแกนสแกน
ขอโทษ
โอ้ สวัสดีครับคุณบิว
แล้วเสียงดัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยอย่าไปอยู่ใกล้ผมผมกลัวคุณ
สวัสดีครับ
ตัวห่างสองหลา
เฮ้ยตะกี้ผมอยู่ผมคงซ่อมไฟแล้วก็อยู่กันตั้งสี่ห้าคน
โอเค คุณโทบิ เจม
อ่า ไปด้วยครับไปด้วย
โอเคครับ
ปลอดภัยปลอดภัย
โอ้ยมีคนตายมีคนตายมีคนตาย
เอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
มีคนตายมีคนตาย เฮ้ยเรามูฟกันได้โทบี้กับเจมเรามูฟกันได้
อ่าได้ได้ได้ครับได้ได้ได้สามคนครับ
สามคนสามคนสามคนแล้วปลอดภัย
ตรงห้องอาวุธมีคน sabotage นะเมื่อกี้ด้านขวาสุดเลย
เอ้ยเมื่อกี้เราเจอศพตรงไหนนะ
ห้องอาวุธพวกเราไม่ได้อยู่ตรงห้องอาวุธเราอยู่ฝั่งซ้าย
เมื่อกี้
เราลงมาจากห้อง ไอ้ตรงกลางตรงตอนศพอะอยู่ซ้ายล่างครับ
ห้อง รปภปะแล้วก็ลงมาที่ห้องอาวุธปะ
มัน เรากำลังจะถึงห้อง
อ๋อห้องไฟฟ้าห้องไฟฟ้า
คาเฟ่เทเรียครับ
อ่าแต่ห้องอาวุธมีคน sabotage นะระวัง
นั่นน่ะมีใครเห็นใครเดินแถวนั้นบ้างไหม
เพราะฉะนั้นแล้วใครโทรมารับด้วย
โทรศัพท์ใครวะ
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> ใจร้ายเนาะไม่รับอ่ะปล่อยให้อืดอืดอยู่นั่นนะ
โหวตใครอ่ะ
ข้ามข้ามข้ามไม่ได้เหี้ยอะไรเลยได้แต่โทรศัพท์
ไม่ได้โทรศัพท์ ตานี่มีเหยี่ยวไหมอ่ะ
เดี๋ยวโทรศัพท์ เออ
มีเหยี่ยวด้วยนะ
มีวะ
ไม่รู้
เนี่ย
ไม่ผมไม่รู้ว่าใครหัวห้องอะ
อ่ะไม่รู้ว่าใครอ่ะเดินมาเจอ
ใครหัวห้องอะฮะ
ผมหัวห้อง
กดมาหมดเลยอ่ะ
มิ้น
มัน
มีเหยี่ยวด้วยมีเหยี่ยวด้วยฆาตกรกี่คนนะเมื่อกี้
นะเป็น
ใครก็อาจ
ลืมดู
นักสืบ
จะมี
เมื่อกี้มีคน
ฆาตกรสองครับฆาตกร
เฮ้ย
sabotage ที่ห้องควบคุมกับห้องอาวุธสองที่
สอง
ห้องพวกคุณ
ควบคุณไปดี
เจมส์คุณโทบีเจอกันนะ
ควบคุณ ควบคุณ
ไปซ่อมไฟไปซ่อมไฟ มีใครอยู่แถวนี้ไหม
ออกเข้าไป
โอ้ยอย่านัวนัวกันไหมเนี่ยนัวกันไหมเนี่ยนั่นไง
เฮ้ย
นั่นไงมีคนนัว มีคนนัว
สี
โอ้ยโชคดี
ร้อย
อ้าว
มี
คุณมิ้นเป็น
ยังรอดโชคดี <laughs> โชคดียังรอด
คุณมิ้นคุณมิ้นเป็นครับ ผมจะบอกว่า
มิน
เป็น
คุณ
คุณมิน
สมปุ๊กเขาเป็นแคนาเดียน
แคนาเดียนเหรอ
เออใช่
ใช่
<laughs> ใช่ครับก็เลยจะบอกอยู่
เขาเป็นแคนาเดียนลาก่อน
โอเคปวดคุณมินใช่ไหม
เพราะฉะนั้นแล้วคนร้ายก็
แคนาเดียน
คุณมินใช่ไหม
คือ
ไม่ถ้าแคนาเดียนมันต้องโดนฆ่าแล้วตายแล้วต้องมีคน report นะ
ก็ใช่ไงก็ฆ่าแล้วคนฆ่าเป็นคน
ก็คุณค่าไงครับแล้วก็เป็นคน
report ไง
report ไงครับถูกแล้ว
<laughs> เอาแล้วสวยจัดจัดฆ่าแคนาเดียน
แล้วผมยังไม่ได้โดนฆ่าเลย
ให้มันต้องฆ่าคนที่โดนฆ่าไม่ใช่เหรอ
คุณอะฆ่าเขาไง
คุณค่า Canadian ครับ
อ๋อเหรอเอองั้นก็ยอมก็ได้วะยอม
แล้ว
ยอม
<laughs> อ๋อหลักฐานจนมุมหลักฐานจนมุมหลักฐานจนมุม
ไม่ยอมด้วยนะ ไม่ยอมด้วยนะ
ยอมยอมยอม
นี่งั้นแสดงว่าตอนแรกฆ่าเราอะดิ
ยอมยอม โอ้ยผมจะฆ่าหลายคนแล้ว
เพราะว่า
มันจะหลายคน
บอกคุณบอกว่าให้เราช่วยใช้เพราะว่าคุณทำไม่เป็น
แล้วคุณไปฆ่าโลมาทำไม เจมส์
ว่าแล้วมันต้องมีนัวเดี๋ยวเดินหนีออกมาก่อน
กูไม่รู้กูกดมั่วๆแล้วไปโดนหัวแดง
แล้วใครไม่เป็นแคนา
<laughs> เอาว่ะเขามีคนไม่เนียนหนึ่งคนว่ะ
แสดงว่าลงมาไม่ได้เป็นอะดิ
จบยังเนี่ย
จบแล้ว
อ่ะจบ
เอ๊โอ้โห
โลมาเป็นสายลับ
นกพิราบคืออะไรอะ อะไรคือนกพิราบ
แพร่เชื้อ
เอ่ต้องแพร่เชื้อทุกคนนะครับ
โควิดโควิด
ถ้าแพ้เชื้อครบทุกคนจะชนะ
ไม่รู้กูเดินไปกูกดชิป
โอ้แล้วเมื่อกี้ใครเป็นแคนาเดียนนะ
20 บาท
มั่วๆ
Yes Yes มือสังหารเว้ย ได้เล่นมือสังหารแล้ว โอ้ อัน สังหาร มือ ฆ่าได้ระหว่างการประชุมโดยทายฝ่ายของเป้าหมายให้ถูกหากทายผิด ต้องตายแทน2 ครั้งต่อเกม ต้องไปที่โอ๊ะ บาส
อีกแล้วหรือเปล่าอีกแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยเจอสมคุกตายอีกแล้ว
เดี๋ยว
แคนาเดียนหรือเปล่า
เจมส์
เจอสมคุกตาย
คุณเจมส์
แคนาเดียนอีกแล้วเหรอเนี่ย
อีกแล้ว
เจมอีกแล้ว
ไม่ได้
คุณเจมส์
เหรอ
เป็น
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ผมคือผมขอเล่านิดนึงคือเกิดมาผมเจอคุณโลมาคุณเจมส์ใช่ไหมครับ
สี่คนนี้
โลมา
แล้วผมก็เล่นมายากลให้คุณเจมส์เขาดูคุณเจมส์เขาก็เลยวิ่งหนีไปแต่ผมอยู่คุณโลมา
ก็หนีดิก็กลัว
แล้วก็ประมาณ2-3 วิอะครับคุณเจมส์เขาก็ report ละ
ก็ไม่ report ได้ไงวิ่งไปเจอศพคุกตายอยู่ในห้องน้ำ
งั้นคุณเจมส์ คุณเจมส์คุณอาชีพอะไรคุณเจมส์
อ่ะให้คุณเจมส์ได้ก่อนให้คุณเจมส์แล้วก่อนให้คุณเจมส์แล้วก่อน
เจมส์คุณเจมส์
มันเมื่อกี้ใคร report อ่ะ
คือ
คุณเจมส์คุณเจมส์
เหตุการณ์ไม่มีอะไรเลยผมวิ่งหนีคุณโนบิมาแล้วก็ขึ้นไปข้างบนแล้วไปเจอสมกุ๊กนอนแอ่งแมงอยู่ในห้องน้ำแล้วกดเลย
เดาเลยกันตอนนี้ผมเดาเลยนะ
หรอหรือว่าคุณเป็นฆ่าสมกุ๊กแล้ว
กด spacebar
คุณโด
เฮ้ยสามตาติดเหรอ
กุ๊กเขาเป็น Canadian
เป็นปะ
สามตาติดเหรอเนี่ย
พอดีเปล่า
สมกุ๊กเป็นแคนาเดียน
กด R ดิคุณ
แล้วคุณมิ้นคุณเป็นอะไรคุณมิ้นอาชีพของคุณคืออะไร
สามตาติดเลยเหรอ
เอางี้เอางี้เดี๋ยวฟังผมหน่อยฟังผมหน่อยฟังผมได้ไหม
บอกได้ไหม
ได้ผมบอกได้
ครับครับ
เอางี้ เริ่มเกมใหม่
อ่ะข้ามก่อนแล้วกัน
เริ่มเกมใหม่ผมนี่แหละเป็นคนฆ่าสมก๊กเองผมขอโทษ
ชิบหาย เออ
อ้าว
อ๋อเป็น Vigilant หรือ Sheriff ฮะ
ผมไม่รู้จัก
เอางี้ถ้าเกิดเจอศพอย่าเพิ่งกด
ผมไม่รู้ผมกดข้ามนะผม
report เดี๋ยวผมไปกด
ไม่มีข้อมูล
อ่ะข้ามก่อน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 
เออ
ผมไม่มีข้อมูลผมกดข้าม
โอ้ยไม่รู้
คือสงสัยสมกุ๊กหรือว่า
กดไม่ทันอีกด้วย
อยากวัว
พลาดครับ
ใครก็ได้อย่าเดินเข้าใกล้ผม
เฮ้ยใครโหวตผมเออไม่ใช่นี่หว่า
ฆ่าเกมทิ้งแม่ง
เตรียมมากับเราก็ได้
แล้วเอาแล้ว
<laughs> ผมว่าไม่รอดอ่ะ
ขอมูฟด้วยที่ขอมูฟด้วยอยู่ไหนกัน
เฮ้ยอะไรอะ
แต่ไม่ต้องมีทำคุมเควสหรอกป้าบรอ ฟอร์มทั้งนั้น เปิดใช้งานก่อวินาศกรรมเหรอ 4 7 6โอ้ไม่ใช่
โอ้โห ก็เกิน
7โอ้ไม่ใช่ อ่ะ 4 2 8 7เยี่ยม เจอตรงไหนเจอตรงไหน
ก็มาตายต่อหน้าเลยผมทำยังไงแล้วก็มาตายต่อหน้า
อะไรก็ไม่ชันสูตรก่อนนะ อะไรไม่
ใคร
เลยผมทำไงเห็น
ชันสูตรก่อนนะ
ใคร
อาชีพของคุณคืออะไรคุณ
เห็นบอกชันสูตรได้
ต่อหน้าเลยอ่ะ
มิ้น
ไม่ใช่เหรอ
ชันสูตรได้แต่ผมทำไงครับก็คุณฆ่าเขาต่อหน้าผมเลยอ่ะ
เอาก็ไม่ชันสูตรก่อนว่าเขาเป็นอะไรอ่ะ
ใครครับ
แล้วก็ report ก็ได้น่ะ
ต้องดูก่อนนี่ใช่ไหมอาชีพอ่ะ
เล่าเหตุการณ์เล่าเหตุการณ์ดีกว่า
เออ
เออผมบอกผมชันสูตรได้เพราะเขาก็เลยฆ่า
อยากทดสอบไงอ่ะผมอยากทดสอบชันสูตรอ่ะแล้วทำไมชันสูตรไม่ทำให้ผมดูนะ
ได้ผมทำได้
มันรู้แค่อาชีพอ่ะ
ทำได้ทำไมไม่ทำ
ก็แค่รู้แค่อาชีพ
ทำไมมันเยอะเอา
เออนี่ไงทำได้เหรอ
เอามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นี่ไงแต่ง
ไม่นะ ไม่มันสามารถยิงได้ในแบบนี้เลยเหรอ
คือเขาอ่ะเขาบอกว่าเขาเป็นชันสูตร
หรือว่าเขายิงตัวเอง
ไอ้มือปืนเหรอ ปืนเหรอ
อ่าคือถ้ามือปืนรู้โลอ่ะจะสามารถ
อ๋อคนที่ยิงได้นี่คือยิงตรงนี้ได้เลยเหรอ
นายอำเภอเปล่าใช่นายอำเภอเปล่า
ใช่ครับใช่คือเขาจะไม่บอกโลกันกลางโต๊ะนะปกติ
โอ้
ใช่นายอำเภอป่ะ
โกงโกงโกงเกินโกง
เราโหวตสีแดงนะเราโหวตเป็ดโปอ่ะ
นายอำเภอยิงเปล่า
ไม่รู้อะ
เราโหวตเป็ด
แต่เขายิงพลาดเขาอาจจะเป็นนายอำเภอเปล่า
ไม่รู้กดข้ามแล้วกัน
นั่น
แย่
ข้ามครับสายข้ามครับไม่รู้เรื่องอะไรเลยวิ่งหนีอย่างเดียว
แย่
เห็นในกล้อง
<laughs>
เออโคตรยากแฮะ
อ่ะ
อ๋อคุณลงมาเห็นกล้องใช่ไหมฮะ
แล้วก็พอทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ไม่นะ
ทำไม ต้องชันสูตร
ทำไมสงสัยเป็ดโปอ่ะเป็ดโปทำอะไรอ่ะ ขอมูลหน่อย
เราเห็นเป็ดโปปลาสี
ก็เขาบอกว่าเขาเป็นชันสู้ตรอ่ะ
เอาแล ว
อุ้ยคุณเป็ดโป อย่าขออยู่ห่างผมไว้
ไม่ไม่ไม่
คนสีแดงๆอ่ะ
ใช่เหรอ เอ้าผมปาดได้นี่หว่า
เออคุณโลมาครับขออีกทีครับ
อุ้ย
ตะกี้เห็นใครที่เป็นเป็ดโปปาดครับ
ไป
อ้าว
เป็ดโปเหรอเมื่อกี้
เกมตาย
โอ้
ผมอยู่กับสีขาวอ่านว่าอะไรไม่รู้
โอ้
ผมอ่ะอยู่กับคุณมิ้นท์แล้วก็
น้ำตาล
TNA ใช่ผมเป็นคนปาด TNA เองเนี่ย
ฮะ
ผมเขาบอกว่าเขาชันสูตรได้นะตอนนั้นนะผมก็เลยปาดให้เขาชันสูตรแต่เขาดันไม่
เออเดี๋ยวนะสีน้ำตาลคือบิวใช่ป่ะฮะหรือ
ใช่
ชันสูตร
ว่าไงฮะคุณโลมา
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ บิวครับ
เดี๋ยวขอคุยกับคุณโลมาก่อนครับ
เราดูกล้องอยู่ในกล้องอ่ะมีสีส้มสีแดงแล้วสีน้ำตาล
ใช่
ต้องทำอะไรอยู่ไม่รู้แล้วสีแดงก็ฝ่าฝืนตาม
งั้นก็สีแดงโหวตสี
ผมคุยกันว่าเขาบอก
สีแดง
แดง
ผมว่า
สีน้ำตาล
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฟังก่อนนะฟังเหตุการณ์ก่อนนะผมบอกเขาว่าเขาถามผมว่า ไอ้เขาบอกเขาชันสูตรได้ผมก็เลยบอกว่าจริงเหรอเขาบอกจริงผมก็เลยปาดพวกเขา report เลยเขาไม่ชันสูตรเลยเลยครับ เขาก็เลยโดนยิงเนี่ยเขามาพูดว่าชันสูตรได้น่ะ
แล้วใครยิงอ่ะ
ไม่รู้
แล้วมันต้องมีนายอำเภออ่ะหรือเปล่าหรือว่าเขายิงผิดแล้วเป็นอะไรเนี่ย
คือสีเขียวก็ฆ่าแล้วสีแดงก็ฆ่าแล้วมันจะมียัง ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะมันต้องคนใดคนหนึ่งอะ
เอาแล้วทำไมสีดำเขาตายได้ไงอ่ะ
ใช่
ผมอยู่กับบิวกับตัวโน้ตตอนแรกนะผมไม่รู้เหมือนกัน
ผมมั่นใจผมมั่นใจแต่นั่นไง
อุ้ยนั่นไง
กูรู้
ไง อุ้ยใครโหวตผมอ่ะ ผมอยู่กับสีขาวเมื่อกี้
แล้วสีแดงเขาโดนใครยิงอ่ะ
รู้อ่ะไอ้นี่ไงอะไรนะ
สีแดงยิงพลาดเองเปล่า
น่าจะใช่ปะ อยู่ไหนกันโอ้เจอแล้ว
เฮ้ย
เจอกี่คนเนี่ย
แก สีน้ำตาลเป็นสีที่เป็นเขาเป็นหัวไฟอ่ะ
คุณโทบีเป็นเขาปาดเมื่อกี้
น้ำตาลครับ คุณโลมาคุณโลมาเขาเป็น detective ครับแล้วก็ตะกี้เขาบอกเขาไปปาดคนมาไม่รู้เออได้ปาดสีเขียวมาครับแล้วคุณโลมาเขาเป็น detective แล้วเขาตรวจแล้วขึ้นหัวแดงที่คุณบิวครับแล้วเขาก็บอกว่าให้รีบหนีคุณโลมาเอ้ยคุณบิวเป็นแล้วผมก็เลยเออแล้วคุณบิวอ่ะเขาปาดผมต่อหน้าแล้วทีนี้ผมก็เลยรีบ
ไม่ใช่ละ
report ครับ
ไม่ใช่แล้วคุณโทบีปาดเหมือนเมื่อกี้ปะเนี่ย
เออย้อนไป
แต่ผมอ่ะผม
role ตะกี้ครับเป็ดโปอ่ะ
คุณปาดเลย
ย้อนไป role ตะกี้ครับเป็ดโปน่าจะเป็น assassin ฮะ
ฟังผมนะ ฟัง ฟังผมอะผมอยู่ห้องกล้องวงจรปิดผมเห็นสีแดงวิ่งขึ้นมาแล้ว
นะครับครับ
นั่นไง
ตอนแรกอะผมเห็นสีเขียวอะก็เดินตามผมแล้วผมก็ไปเจอ
ใช่
ครับ
คุณบิวแล้วผมก็เลยเดินหนี
ไม่แต่ผมไม่รู้ผมเพิ่งมาเจอ แล้วสีเห็นสีแดงเขาปาดสีฟ้าคุณลงมา
แล้วแต่นะคือผมมาอยู่คุณโลมาตั้งแต่แรกเลย แล้ว
อันนี้อันอันอัน
phase ก่อนๆผมก็อยู่กับคุณโลมาตลอด
อันนี้อันนี้ ใช่เปล่า
เชื่อใจไม่ได้เหมือนตาที่แล้วอ่ะ
ตะเกีย ไม่รู้นะอ่ะแล้วแต่เลยครับ
หมดเลยสีแดงอ่ะ
แต่ว่าเป็ดโปน่าจะเป็น assassin แล้วเขายิงผิดเองตาตะเกียแล้วคุณโลมาพยายามจะบอกอยู่ว่าไอ้คุณบิวกับคุณเป็ดโปอ่ะเป็นเป็ดทั้ง
ไม่ใช
เรียบร้อย
่
เรียบร้อย
เย้
โอ้อุตส่าห์ฆ่าสารเตี้ยได้ไหมเป็ด
โอ้โถเอ้ย
ไอตัว assassin ไม่เสือกยิงถูก
โอ้ย
เย้เป็นแคนาเดียนอีกแล้ว
โอ้โถ ประสาทพยายามแล้วนะทำไมคุณไม่เจอผมมาคุณขาว
เอ คุณไม่เนียนไง
<laughs> พยายามแล้วเมื่อกี้พยายามเนียนแล้วแต่
ผมรู้
ทำไม
อยู่ดีคุ
ไม่ประเด็น
บิวไม่ทำให้ผมเป็นสารเตี้ย
ณอะไรคุณโลมาก็อุ๊ยขึ้นมาอุ๊ยไม่ใช่หนีนี่อุ๊ยชิบหายแล้วทำไมคุณโดนจับได้วะ
ไม่ตัน จะไปแล้ว
ไม่เว้ยตอนแรกผมสงสัยสีเขียวเว้ยแล้วสีเขียวอ่ะเขาวิ่งตามผมมาผมก็เริ่มกลัวแล้วพอผมหนีสีเขียวได้ปุ๊บก็ไปเจอกับคุณบิวเออคุณบิวก็อยู่ปุ๊บพอสีเขียวตายเออผมเลยตกลงได้แล้วคุณน่าจะเป็น
ทำอะไรกันอะ
อ๋อชิบหายแล้วโอเคครับโอเค
ก็
อีกการเลยเดี๋ยว
โอ้
เอาใหม่เอาใหม่
กูไปแล้ว
โอเคครับเอาเป็นว่าผมต้องขอตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะโอ้โหอันมากเลยเอา มาเล่นกับคนที่แบบตั้งห้อง
โทษลงมา
private น่าจะดีกว่าโอเคตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆฝันดีครับ
คือแบบผมเชื่อใจคุณบิว